ไปดูประเพณีนะครับในพื้นที่จังหวัดชลบุรีเริ่มแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับประเพณีวิ่งควายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับจัดขึ้นเป็นปีที่สองแล้วครับไปดูบรรยากาศกันหน่อยไปวิ่งกันในนาข้าวแบบนี้ครับ
โอ้
นี่นะฮะโอ้โหนะเป็นเรื่องของความเร็วเนาะอันนี้พื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับจัดโดยอบต.สำนักบกนะครับเขาบอกของที่เนี่ยไม่เหมือนกับที่อื่นเพราะว่าการ
ค่ะ
ค่ะ
วิ่งควายที่อื่นก็คือจะให้คนเนี่ยขี่ควายเลยแต่ของที่เนี่ยก็คือใช้ใช้สองตัวแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
ผูกคันไถเนาะแล้วก็ให้ผู้คุมเนี่ยถือคันไถเดินตามเหมือนกำลังไถนาอยู่นะครับซึ่งก็บางคนเนี่ยนี่ตามทันก็ทันวิ่งตามกันไป
ค่ะ
อ๋อถึงว่ายังสงสัยอยู่ว่า
บางคนไม่ทัน อืม
ภาพแรกเมื่อสักครู่เนี้ย มันจะมีควายสอง สองตัววิ่งไปโดยไม่มีคนตาม
ครับ
อ๋อ หลุด
ปล่อยเลยหลุดเลย
หลุด หลุด
ไม่ทัน
วิ่งไม่ทัน
ปล่อยหลุดไปเลย
เออไปเถอะ
เออ นะ
เออ
บางคนเสียหลักล้มหน้าคว่ำอะไรกันจุ่มกันลงไปในโคลน
ไม่แต่แต่กติกาไม่รู้ว่าต้องไปทั้งคนทั้งควายหรือเปล่านะ
เอ
นั่นน่ะสิ
เข้าเส้นชัยถึงจะชนะอ่ะ
อใช่
เออนะฮะ
นะ
ก็สร้างความสนุกสนานนะครับเป็นกิจกรรมวันหยุดเออให้คนได้มาชมกันนะครับนะมีกองเชียร์ข้างสนามเต็มเลยคุณผู้ชมนอกจากนี้เขาบอกยังมีวิ่งควายจำลองด้วยนะอ่าให้เด็กๆนี่ขี่หลังผู้ใหญ่วิ่งไปแบบนี้
ค่ะ
โอ้ย
โอ๊ย
<laughs> โอ้นะครับก็เรียกว่าความสนุกสนานนี้ก็ไม่แพ้วิ่งควายจริงเลยนะครับอ่าต้องแบกลูกแบกหลานวิ่งกันไปแบบนี้ครับล้มลุกคลุกคลานกันไปก็ประเพณีเขาบอกเป็นการแสดงถึงความผูกพันเนาะกับชาวนาอะไรต่างๆกับควายที่ก็เป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการทำนา
ค่ะ
แล้วเขาบอกให้ควายได้พักผ่อนอันนี้สงสัยอยู่ว่าพักผ่อนยังไงวิ่งแต่ขนาดนั้น
<laughs>
<laughs> ให้ควายได้พักผ่อนพักผ่อนจากการไถนา
จากการไถนา
เออ
อ่ามาวิ่งอย่างเงี้ยเหรอ
เอามาวิ่ง <chuckles>
เออเออเอาแต่ก็ยังดีนะอย่างที่บอกว่าที่อื่นเขาต้องมีคนขี่ควายไปด้วยนี่ยังดีเดี๋ยวคน
เออ ใช่
อ๋
ไม่ต้องขี่นะ
อ่
อ
เบาแรงไปนิดนึง
า เบาแรงนิดนึงวิ่งแบบตัวปลิว
อา แต่ที่แน่
เออ
ๆ สร้างความสนุกสนานสมัครสมานสามัคคีแหละ
เนาะ ขนาด
ครับ
ค่ะ
ดูผ่านจอยังสนุกเลยค่ะถ้าเกิดพื้นที่จริงนี่โอ้โหน่าจะสนุกกว่านี้อีกนะคะ
อืม
เออ
อ่ะ
ค่ะ
งานนี้ดีนะเป็นเป็นตัวอย่างที่ดีของงานประเพณีไม่มีใครตีกัน
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ